มาที่แปลง 9 กันนะคะ เป็นแปลง 9 ทางเฟส 1 นะคะ เราเข้ามาดูสวน อันนี้เจ้าของสวนนี่เขาออกไปท่องเที่ยวเดินทางมานะคะ เพิ่งมาที่สวนตัวเองแล้วตกใจ
รกมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไล่
<laughs> เดี๋ยววันนี้ เราจะไล่ทำความสะอาด
Sorry, baby, hace rato que yo
นี่ยังมีผัก ออกมาสวยๆนะคะ นี่เห็นไหมคะบวบ นี่เห็นไหมคะบวบ
บวบอวบ
อวบมากเลยค่ะเห็นไหมสวยมากเลยค่ะเนี่ย
เทียบจากขนาดหน้าและขนาดแขน
ใช่ ขนาดหน้าขนาดแขนแล้วก็มีลูกนี้ด้วยนะลูกนี้ไม่ทำพันธุ์ต่อค่ะเราเอาเมล็ดมาทำพันธุ์ต่อ
ไหนชูแขน โอ้ยอันนี้ลูกใหญ่มากเลย
เห็นไหมลูกใหญ่มากเลยไหมคะโอ้ยภูมิใจมาก
ดู เทียบกับหน้าแขนเทียบ
ภูมิใจมากเลยโอ้โห ได้ไหม
ต้องต้นแขนแล้วอย่างนั้นอะ
ต้นแขนโอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะแบบโอ้ยภูมิใจมากเลยอ่ะ
<laughs>
สุดๆเลยอะค่ะสุดๆๆๆเต็มเลยอะค่ะออกเต็มเลยเห็นไหมขนาดไม่ได้ดู
ขนาดทิ้งๆขว้างๆใช่ไหม
ใช่ค่ะคือต้องดูแลตัวเองนะเด็กๆนะลูกนะแล้วมาดูพักมาสวยมากพี่แต้มลูก
เป็นบุฟเฟ่ ไหน
เห็นไหม
ไหนลองยกลองยก
สวยมากเลยพี่นี่
อันนี้ไว้ทำพันธุ์เหมือนกันหรือเปล่า
ไม่อะค่ะเดี๋ยวจะเก็บแล้วค่ะ
มันมี2ลูกทางนู้นใช่ไหม
3 ลูกทั้งหมดค่ะนี่พี่ดูสิโอ้โหใหญ่มาก
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ อันนี้เป็นภาพ ก่อนทำ แล้วเดี๋ยวเรามาอีกทีหลังทำเราจะเห็นว่าเหมือนเดิมไม่ใช่
มันก็ ต้องมีความเปลี่ยนแปลงไปใช่ค่ะ
เปลี่ยนแปลง <chuckles>
Nombre de persona buena, claramente es igualita que tú.